ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นแบบ Extra Soft ได้ 6 แพ็คนะคะ เนี่ย 6 ห่อนะคะ <laughs> ขออภัยค่ะพูดผิด อันนี้ได้ห่อละ 82 แผ่นนะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลย อันนี้คือมีลูกชาย 2 คนนะคะ ก็ได้ใช้ตลอดนะคะ คือทั้งหมดนี่รวมส่งแล้วอยู่ที่ 341 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลย อันนี้น่าจะใช้ได้ประมาณ 2 เดือน มันใช้ประมาณเดือนละ 3 ห่อนะคะ คุ้มนะคะ สั่งจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ดูรีวิวร้านอะไรต่างๆ ถ้าโอเคก็คือสั่งมาได้เลยนะคะ เก็บเงินปลายทาง นี่ก็แนะนำนะคะ ลูกชายแปมทั้งสองคนไม่แพ้เลยนะคะ ชุ่มชื่นมากๆเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ